ครับ เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องเบิ่ง เอามาจากชลบุรีมื้อวาน ซื้อเช้ามื้อวานประมาณ 10 โมง มาถึงตอนนี้ใส่น้ำแข็งมา ครบ 24 ชั่วโมงพอดี จะเป็นจั่งใดโดยบ่ได้ใส่ตู้เย็น ก็ข้างในนี่เป็นกุ้ง 4 กิโล หมึก 2 กิโล เป็นเงินก็ประมาณ 1,700 นะเบิ่ง นี่น้ำแข็งครับ น้ำแข็งยังบ่ละลายเด้อ น้ำแข็งเหลือเต็มเลยนี่ครับ แล้วสภาพหมึกนี่นะ นี่ครับ นี่ หมึกยังใสอยู่เลยครับ หมึกนี่โลละเท่าไหร่ 300 บ่
350
350 ครับนี่ สภาพยังดี ส่วนกุ้ง กุ้งนี่โลละ 270 170 280 ประมาณ 4 กิโลก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท นี่ครับ ตัวยังใสอยู่เลยครับนี่ ตัวใหญ่นะครับนี่ นี่ใสอยู่เลย ก็ถ้าผู้ใดตัดสินใจว่าไปแล้วจะซื้อของกลับมาแล้วจะเย็นบ่ ลองเบิ่งครับ ใช้ได้ ถือว่ายอดเยี่ยม โอเคครับ